สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ในรายการสนามเด็กเล่นแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ชื่นชอบการดูอนิเมะค่ะ จนเกิดการแต่งตัวตามค่ะ หรือที่เรียกว่าคอสเพลย์นั่นเองค่ะ แล้วคอสเพลย์คืออะไรมีที่มายังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันได้เลยค่ะ
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกวีการมั่นการนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอย่าค่ะ ชั้นปี 2 คณะบริหารธุรกิจเกมและอีสปอร์ตค่ะ
ค่ะ พี่กอย่ามีชื่อในวงการคอสเพลย์ไหมคะ
อยากเล่าก่อนจะมาชื่อในวงการคอสเพลย์
ค่ะ
อย่างแรปเปอร์เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า AKA ใช่ไหมคะ เป็นชื่อก่อนเรียกชื่อในวงการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างคอสเพลย์ก็มีเหมือนกัน ก็คือเรียกว่า name cos เป็นคำผสมระหว่าง
อ๋อ
name และ cosplay ค่ะ แล้วก็ชื่อใน
Wow.
name cos ของนี่ก็จะเป็น Lucid Dream ค่ะ
Lucid Dream
ใช่
ค่ะ
แปลว่าความฝันที่ทำให้กลายเป็นจริงหรือว่าเป็นความฝันที่ควบคุมได้ค่ะ
Wow.
อ๋อ งั้นเดี๋ยวต่อจากนี้ขออนุญาตเรียกพี่กอย่าว่าพี่ลูซิดเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ลูซิดคอสเพลย์มากี่ปีแล้วคะ
ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2022 ค่ะ ช่วงปลายม.6 พอดี แล้วตอนนี้ก็ขึ้นปี 2 แล้วก็ 2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วเนาะ
Wow.
พี่ลูซิดเคยแต่งคอสไปงานประกวดบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะ กลัวเวทียังไม่กล้าขึ้นเวทีเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็มีความสนใจเนาะ
สนใจค่ะเงินรางวัลมันหอม
เยอะไหมคะ
วงการนี้ถ้าถึงระดับโลกก็คือแสนเกือบล้านได้เลยค่ะ
โหสูงมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราเลือกที่จะมาแต่งคอสเพลย์คะพี่ลูซิด
ความชอบจากการที่ดูอนิเมะดูเกมแล้วก็รู้สึกว่า appreciate ตัวละครนั้นๆมากๆเลยค่ะก็เลยเลือกมาแต่งตัวละครนี้ค่ะ
แล้วเวลาที่เราเลือกที่จะแต่งตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากความชอบอย่างเดียวไหมคะหรือว่ามีปัจจัยอื่นด้วย
ก็จะเป็นปัจจัยอื่นจะเป็นเหมือนช่วงเวลานั้นมากกว่าว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเล่นเกมหรือว่าดูอนิเมะเรื่องไหนเป็นมากเป็นพิเศษแล้วก็ชอบตัวอะไรในเรื่องนั้นเป็นพิเศษค่ะ
แล้วชุดคอสที่เราแต่งคอสเนี่ยมันมีทั้งแบบตัดเองแล้วก็ซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่พี่ลูสิตใช้แบบไหน
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นใช้เงินแก้ปัญหาค่ะซื้อเพราะว่า
ซื้อเลยใช่ไหม่
ใช
แล้วราคาสูงไหมคะมี rate ประมาณกี่บาท
ก็ถ้าเรตเริ่มต้นนะคะจะเริ่มต้นที่1,000บาทค่ะแล้วก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆเลยใช่ค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าสูงเนาะ แล้วราคาแพงสุดที่พี่ลูสิตเคยซื้อชุดคอสประมาณกี่บาทคะ
อันนี้ขอเรียกว่าเป็นซื้อแล้วก็สั่งทำเพิ่มค่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ เหมือนตอนนั้นจะเริ่มประมาณว่าหมื่นต้นๆค่ะ
โหสูงมาก
ใช่ค่ะลงทุนไปเยอะมากเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการคอสเพลย์ของพี่ลูสิตเลยเนี่ยเกิดมาจากอะไรคะ
เกิดจากตอนที่ว่าตอนนั้นเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วทีเนี้ยรู้สึกชอบตัวละครนั้นมากๆชอบแบบไม่ไหวแล้วแล้วทีนี้ก็มันก็จะแบบถ้ามีตัวละครอะไรเนาะก็จะมีแบบเพจนู่นนั่นนี่แล้วก็ไปเจอคนคอสเพลย์รู้สึกว่าว้าวมันมีคนคอสเพลย์ตัวนี้ได้ด้วยแล้วก็เลยรู้ว่าแบบมีคนทำชุดตัวละครจากเกมนั้นๆมาด้วยก็เลยแบบได้ลองคอสเพลย์ค่ะ
อืม Wow. แล้วการคอสเพลย์เนี่ยมันจะมีทั้งแบบคนที่คอสเพื่อที่จะไปแข่งประกวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีคนที่เขาคอสเพื่อที่จะแต่งตัวออกมาเดินห้างมาใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีทั้งสองอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเป็นอย่างแรกเนาะเรื่องเดินสายประกวดเขาก็จะเริ่มจากการตัวที่ชอบแล้วก็ทำการฟาร์มชุดแล้วก็ให้แบบดูดีแล้วก็ฝึกซ้อมให้เข้ากับตัว character แล้วไปแสดงเพื่อชิงเงินรางวัลจากตัวละครที่ชอบแล้วก็เอาไปแข่งมาใช่ไหมคะก็จะเป็นการสร้างชื่อเสียงแล้วก็สนอง
อืม อืม
need ตัวเองแบบแรงกล้าที่สามารถนำไปสู่จุดยอดนั้นได้
แบบได้รายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนแบบใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นเหมือนแต่งไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็คือแฟชั่นเปิดกว้าง
ค่ะ
แล้วการใส่วิกออกนอกบ้านก็เป็นเรื่องปกติแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ไม่มองว่าแปลกมันก็จะเหมือนกับการแต่งตัวใส่วิกแค่นั้นเลยออกนอกบ้านถ้าคนรู้จักตัวนั้นๆก็จะแบบอ๋อมีคนแต่งตัวละครนี้ออกมาเดินในห้างอะไรอย่างงี้ด้วยประมาณนั้นค่ะ
อืม มันก็เหมือนเป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วจากการที่พี่ลูกศิษย์เนี่ยมาคอสเพลย์เนี่ยมันทำให้พี่ลูกศิษย์สนใจเกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมคะ
เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะจากตอนแรกก็ดูอานิเมะแล้วก็ชอบอยู่แล้วเนาะมันก็มีเพิ่มเติมก็คือแบบการแต่งตัวแต่งหน้าอะไรแล้วก็เรื่องอาหารแต่ว่านี่จะสนใจเรื่องอาหารเป็นพิเศษเพราะว่ารู้สึกว่าเข้าถึงได้มากขึ้น
อ๋อแล้ววัฒนธรรมที่สนใจมากที่สุดคืออาหารใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีเมนูโปรดบ้างไหมคะ
มัตจะเลยค่ะเพราะว่าอย่างมัตจะเขาก็จะแบบเป็นชาเนาะแล้วแบบญี่ปุ่นเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าพิธีชงชาค่ะแล้วเขาก็จะแบบมีที่ฝนๆกันน่ะแล้วแบบเคยเห็นตามร้านคาเฟที่เขาบอกว่าไปเรียนชงชาเขาก็จะเรียนตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อมัทฉะ อ๋อ อ๋อ ปกติ เราแต่งตัวสไตล์ไหนคะในชีวิตประจำวัน
ถ้าปกติจะแต่งเป็นแนว casual ค่ะแบบเน้นใช้ชีวิตเนาะเพราะว่าเราต้องสู้กับสภาพอากาศประเทศไทย <chuckles> อะไรอย่างงี้เลยค่ะ
แล้วเราเคยแบบเอาชุดคอสมาแบบ mix กับการแต่งตัวปกติของเราบ้างไหม
ถ้าที่เคยจะเป็นตัวละครจากเรื่อง Blue Lock ค่ะถ้าเรื่อง Blue Lock เนาะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักฟุตบอลจะเป็นเสื้อสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็มาแต่งตัวให้มันเราเป็นแบบสาวสปอร์ตค่ะ
อืม ก็ถือว่าสามารถใช้ชีวิตได้เนาะ
ใช่ค่ะสบายด้วย <chuckles>
ค่ะแล้วพี่ลูกศิษย์แต่งตัวคอสเพลย์แบบเนี้ยที่บ้านทราบไหมคะแล้วเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ตอนแรกทราบอยู่แล้วเพราะว่าของมาส่งหน้าบ้านค่ะ <chuckles>
อ๋อ เห็นหมดเลยสั่งอะไรมาบ้าง่
ใช แล้วแบบทีนี้เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันชุดอะไรมันไม่ใช่ชุดแฟชั่นมันเป็นชุดตัวอะไร แล้วก็แบบแล้วเสียเงินไปกี่บาทอะไรอย่างงี้เลยล่ะค่ะแต่ว่าแบบก็ฝืนๆมาเพราะว่ามันเป็นเงินเก็บเราเนาะแบบสนองความชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเรารู้สึกว่ามันไปได้มากกว่านี้ก็คือเริ่มสร้างรายได้ให้ตัวเองแล้วก็รับงานแล้วก็
อืม อืม
หลายๆอย่างจนเราสามารถพิสูจน์ให้เขาได้แล้วว่าเราไม่ได้แบบ waste เงินไปเปล่าๆค่ะ
อืมค่ะค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะเดี๋ยวชวนพี่ลูซิดนะคะมาเล่นเกมสนุกๆกับพวกเรากันก่อนดีกว่าค่ะแต่บอกเลยว่ากติกาค่อนข้างโหดนิดนึงถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยจะต้องกินมะนาวซีกนะคะ
ตายแล้ว เปรี้ยวปาก
<laughs> เดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปภาพได้เลยค่ะ
<laughs>
เชิญครับ
บอลเชิญยิ้มค่ะ
ถูกครับ ต่อไปครับ หนึ่งสองสาม
โรคมือเท้าปากค่ะ
ถูกครับ
เย้ อันนี้รู้ไหมอันนี้เรารู้ไหม
หนึ่งสองสาม
ยาย่าค่ะ
อ๋อ
หนึ่งสอง
อันนี้ยากมากเลยอะ รู้ไหมอันนี้ไม่รู้อะ
ใช่แหละ ศรีราชา
ถูกครับ
เก่งมาก
หนึ่งสองสาม
อันนี้ ผีเสื้อราตรีค่ะ
ถูกครับ หนึ่งสองสาม
ส้มหยุด
ว้าว
ถูกครับ ข้อสุดท้ายนะครับ หนึ่งสองสาม
อันนี้เนี่ยจะไม่มีผู้ชนะค่ะไม่รู้ทั้งสองคนเลย
ต้องกินทั้งคู่นะครับ
ตายแล้ว
รูปต่อไปได้เลยค่ะ
หมดแล้วครับ
โอเค
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเชิญบทลงโทษให้เราได้เลยค่ะขอสรุปบทลงโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าต้องกินกี่ซีก
โอ้โห โอ้โหกี่เลยเหรอ
ซีกเดียวครับ
ซีกเดียวคนละซีก
ได้ยินกี่เมื่อกี้คิด อันนี้ต้อง
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ
อันนี้กินเข้าไปเลยเหรอ
กัดก็ได้ไหมกัด กัดก็ได้เนาะ
รับไปอ่ะ
หนึ่งสองสาม ก็จบไปแล้วนะคะกับเกมสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็เปรี้ยวมากๆด้วยค่ะ
มา
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กอย่ามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่ลูกศิษย์เนี่ยฝากอะไรถึงคนดูหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมคอสเพลย์นะคะ เป็นกิจกรรมที่ใครๆก็สามารถทำได้เลยค่ะ สนุกเปิดประสบการณ์และได้ทริปความรู้หลายๆอย่างเลยค่ะ เรามาคอสเพลย์กันได้เลยนะคะ แล้วก็คอสเพลย์เดี๋ยวนี้สามารถเปิดกว้างขนาดที่ว่าเราจะเห็นสามารถในห้าง ในโรงเรียนหรือในมหาลัยค่ะ อย่างเช่นมหาลัยหอการค้าเรานะคะ เคยมีงานคอสค่ะ UTCC X บอกบอกนะคะที่ผ่านมา แล้วก็ขอฝากชมรมคอสเพลย์ UTCC and Anime ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กอย่ามากๆเลยนะคะ หรือว่าพี่รูสิตดรีมนั่นเองค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องการคอสเพลย์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็ได้รู้เกี่ยวกับการคอสเพลย์มากขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ